หนึ่งตัวนะครับแช่น้ำ เออได้ปูครับแล้วก็กบหนึ่งตัว ครับ ได้แล้วครับ แช่น้ำ สวัสดีครับ คุณลานนะครับเมื่อวาน เอาแงบกบมาใส่นะครับ ลุมใส่เลยนะครับ บริเวณสระน้ำนะครับเมื่อวานน้ำไม่มีนะกลางคืนฝนตก เออกลางคืนฝนตก ไม่รู้จะมีหรือเปล่า ในหนึ่งหลังนะครับ หนึ่งหลัง แช่น้ำอยู่นี่ เออเจอหนึ่งตัวนะครับ แช่น้ำหนึ่งตัวโอ้ นี่ครับโอ้ตัวใหญ่มาก หนึ่งตัวนะครับแช่น้ำ เห็นมันอยู่แถวๆนี้นะครับสระเนี่ย สิบกว่าตัวก็เลยใส่ ล้อมไว้นะครับ นี่อีกหนึ่งหลัง เอออันนี้เก็บไว้ก่อน ลอง นี่อีกหนึ่งหลัง นี่นี่นี่อีกหนึ่ง นี่หนึ่งตัวนะครับ หนึ่งตัวหนึ่งตัว สองตัวแล้วหนึ่งแต้ม ข้างบริเวณสระ สระน้ำนี่นะครับ โอ้ในสวนมะขาม น้ำเต็มไปหมดเลย นี่อีกหนึ่งหลังโอ้จมไปละ น่าจะไม่ได้นะ เป็นปู อีกกระปูอีกกระปู โอ้หอยเต็มหมดเลย สองหลังสามหลัง ลุมใส่เลย ฝนตกหนักมาวะ นี่อีกหนึ่งหลัง นี่น้ำไม่ท่วม เออ ไม่มีฟาว เหยื่อขี้ปลานิลครับ เหยื่อขี้ปลานิล หนึ่งหลังสองสามหลังสี่หลังนะครับ ได้สองหลัง ที่สองหลัง มีแล้วไปดูที่อื่นที่ใส่ไว้นะครับ ตัดไปก่อน มาดูในสวนอีกในสวนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็กระโดดลงมาเหมือนกันให้อาหารปลา นี่หนึ่งหลังนะครับ ดีนะ ดีนะที่มันอยู่ข้างบน อืมหนึ่ง หนึ่งเต็มนะครับอันนี้ตัวเล็ก นี่ตัวเล็กนะครับ นี่ตัวเล็ก ได้สองหลัง นี่ ไม่มี แต่เหยื่ออย่าง เดิมครับไว้ ไว้ที่นี่เหมือนเดิม เดี๋ยวไปดูในร่องน้ำอีกอันสุดท้าย ร่องนี้หนึ่งอันนะครับ น้ำไหลนองเข้ามา โอ้จมน้ำนะครับ จมน้ำเลย จมน้ำเลยนะครับ น้ำ เขานะครับ อืมได้ปู เออได้ปูครับแล้วก็กบหนึ่งตัว ครับ ตายแล้วครับ แช่น้ำ เออ อ่าคลิปนี้ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ใส่ไว้พอกินก็พอคราวหน้า ถ้าอยากกินก็ มาหาใส่อีกนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ